มีการวิเคราะห์ถึงการเคลื่อนไหวของสปป.ล้านนานะคะซึ่งก็มีนักวิชาการออกมาระบุหลายคนทีเดียวค่ะแล้วก็มีการระบุที่ตรงกันด้วยนะคะว่าเป็นเพียงการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ประชดประชันแล้วก็เป็นการสะท้อนถึงปัญหาความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นในสังคมมากกว่าซึ่งผู้ที่มีอำนาจก็ไม่ควรที่จะใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทำลายกันเพราะไม่เช่นนั้นปัญหาก็อาจจะซ้ำรอยเหมือนกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นได้ติดตามในคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์เดินหน้าชน เรื่องอยุติธรรม เหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ปะทุขึ้นมาอีกครั้งเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จากเหตุคนร้ายบุกปล้นปืนทหาร กองพันพัฒนาที่สี่ ค่ายกรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ อำเภอเจาะไอร้อง จังหวัดนราธิวาส ถึงวันนี้เวลาล่วงเลยมา สิบ ปีแล้ว แต่เหตุการณ์ยังไม่สงบ ช่วง สิบ ปีนี้ทุกรัฐบาลพยายามแก้ปัญหา มีการกำหนดนโยบายและยุทธศาสตร์ต่างๆ รวมทั้งปรับเปลี่ยนเป็นระยะระยะให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ทั้งยังทุ่มกำลังทหารและงบประมาณด้านต่างๆจำนวนมากลงไปในพื้นที่ แต่ไม่ว่าจะใช้มาตรการใดๆ ก็ยังไม่สามารถทำให้สถานการณ์คลี่คลายได้ ซึ่งปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นมีหลายสาเหตุ โดยสาเหตุหนึ่งคือความไม่ยุติธรรม โดยคนในพื้นที่จำนวนหนึ่งมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม มีความรู้สึกเจ็บปวดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แม้เจ้าหน้าที่จะยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมกัน แต่ก็ยังทำให้ประชาชนยังรู้สึกถึงความไม่เป็นธรรมและไม่มั่นใจ เพราะความรู้สึกยุติธรรมของคนหนึ่งนั้นอาจจะไม่เหมือนกับอีกคนหนึ่ง เมื่อรู้สึกว่าไม่ได้รับความยุติธรรม รับไม่ได้ คับแค้นใจ จนทำให้รู้สึกว่าจะอยู่เฉยๆไม่ได้อีกแล้ว จึงเป็นเหตุทำให้คนจำนวนหนึ่งต้องลุกขึ้นจับอาวุธต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ ดังนั้น ตราบใดที่ประชาชนจำนวนหนึ่งยังรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยากที่สงบ เหมือนกับพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงที่รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเช่นกัน เป็นความรู้สึกที่สะสมมาตั้งแต่การรัฐประหารยึดอำนาจรัฐบาลทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี พรรคไทยรักไทยถูกยุบ สมัครสุนทรเวชตกเก้าอี้นายกรัฐมนตรี พรรคพลังประชาชนถูกยุบ และอื่นๆอีกมากมาย รวมทั้งยังรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากองค์กรอิสระบางองค์กร ล่าสุดคือพรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงมองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม กรณีการแจ้งความที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดพะเยา เพื่อให้หาคนผิดที่คิดแบ่งแยกประเทศ การเคลื่อนไหวในนามสปป.ล้านนาที่หมายถึงสมัชชาปกป้องประชาธิปไตยล้านนา ก็มีคนบิดเบือนเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนล้านนา ทำให้พรรคเพื่อไทยและคนเสื้อแดงออกมาชี้แจงและตอบโต้เป็นเสียงเดียวกันว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม รวมทั้งนักวิชาการได้ออกมาแสดงความเห็นถึงความเป็นไปได้กันอย่างกว้างขวาง ยิ่งลักษณ์ชินวัตรปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีก็ไม่เชื่อว่าแนวคิดแบ่งแยกดินแดนจะเกิดขึ้นจริง พร้อมเรียกร้องว่าถ้าจะตรวจสอบก็ต้องให้ความยุติธรรมเสมอภาคและเท่าเทียมกัน เพื่อไม่ให้คนรู้สึกว่ามีความแตกต่าง เพชรวัฒน์วัฒนพงศ์สิริกุล ประธานที่ปรึกษากลุ่มรักเชียงใหม่ ห้าหนึ่ง ที่เจอเข้าเต็มๆ ต้องรีบชี้แจงว่า เป็นเรื่องเข้าใจผิด พร้อมระบุถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นว่า เป็นเพียงการสะท้อนอารมณ์และความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจของเสื้อแดง ที่ไม่พอใจเกี่ยวกับการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เท่าเทียมกัน และไม่มีความยุติธรรม ขณะที่นักวิชาการหลายคนระบุตรงกันว่า เป็นเพียงแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในลักษณะประชดประชัน เปรียบเปยปัญหาความไม่เท่าเทียมที่เกิดขึ้นในสังคม ดังนั้นผู้มีอำนาจและผู้ใช้กฎหมายต้องระวัง โดยต้องใช้อำนาจและกฎหมายอย่างเหมาะสม เสมอภาคและเป็นธรรม ไม่ควรใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือทำลายกัน ไม่เช่นนั้น ปัญหาอาจจะซ้ำรอยเหมือนกับจังหวัดชายแดนภาคใต้